รีวิวครับผม M7040 นะครับผมวันนี้มาติดตั้งเทอร์โบอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับผม คันนี้ลูกค้าก็รอมาประมาณ 4 เดือนแล้วนะครับผม ก็เพิ่งมีโอกาสมาติดตั้งให้นะครับผม ถ้าไม่เร่งไม่รีบนะครับผมช่างก็มาได้แต่ถ้าสำหรับใครที่ อยากได้เร็วๆก็เป็นงานส่งนะครับผมลูกค้าเป็นงานส่งลูกค้าก็ไปติดตั้งเองนะครับผมวันนี้เราจะมา test ว่า มันจะแรงแค่ไหนนะครับผมวันนี้ลมแรงมากนะครับผม ลมแรงมาก นะเดี๋ยวให้ลูกน้องขึ้นไป test นะครับผม M7040 นะครับผมลูกน้องก็มือใหม่นะครับผมมือขวาช่างโพดนะครับ ไม่รู้จะเซียนเหมือนช่างโพดหรือเปล่านะครับผม test ระบบ โอ้ รู้จะแรงไหม ลองพื้นฐานไฮหนึ่งก่อน วันนี้ฝุ่นเยอะนะ หอนลั่นๆนะครับแองกระดุง เกียร์ก็เข้ายากนะครับผม อาจจะยังไม่ชินรถนะครับ สองไฮไถทวน นี่ก็น่าจะใช้รอบประมาณ 1,200 นะครับผม ไฮสอง ดินก็ไม่ได้เหนียวมากมายนะครับผม ก็ลดแรงนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปใช้ รอบเครื่องเยอะนะครับผม รีวิวงานดันนะครับผมไม่รู้ว่าลูกค้าจะได้ยินเสียงที่ชัดเจนไหมวันนี้ลมก็แรงด้วยนะครับ หากลูกน้องขับไม่ดีต้องขออภัยด้วยนะครับผมมือใหม่นะครับผมช่างพูดไม่ได้มา test เกียร์1 high ก่อนนะครับ น้องก็มือใหม่ครับปัดขาลงหัวทิ่มเลยนะครับผม2 high นะครับผม เกียร์2 high ลากยาวๆดู มือใหม่ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมือใหม่ อาจจะยังไม่เซียน โดดย่างกระกบ โดดย่างกระกบ เกียร์2 high นะครับ ความแรงก็ประมาณนี้นะครับผม2 high นะครับ หมดไม่หมดหมดไม่หมดโอ้ไม่หมด เอา หันทิ่มหัวเลย <laughs> โอ้ ไม่เสียน control เลย ไม่เซียน เลยไม่เสียเลย มือขวาช่างโพดเลย แม่ โอ้ control ลงเร็วขึ้นเร็วจริงๆนะฮะ อย่างที่ว่าครับรถไทยรถมันนะครับผม เรารู้แล้วว่าเกียร์2 high อ่ะกำลังมันเหลือแล้วเราก็ใช้เกียร์1นะครับผม จะได้เลี้ยง control ง่ายๆ1 high ดัน1 high ถอย2 high ก็ตามที่รีวิวให้ดูนะครับผมกำลังดันมันเหลือๆแล้ว ขนาดลูกน้องไม่ใช่เจ้าของรถก็ ขับได้พอประมาณ <laughs> ต้องบอกว่าขับได้พอประมาณ ถ้าเจ้าของรถน่าจะเซียนกว่านี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ไหนเบิ้ลเครื่องโชว์หน่อย โอเคนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวให้ลูกน้องเช็ค จุดรั่วซึมต่างๆก่อนจะส่งงานลูกค้า ติดตั้งเสร็จก็ลองรถ ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับผม จะได้ใช้ไปแล้วจะไม่ต้องมากังวลทีหลังนะครับสำหรับสเปคนี้เป็นสเปคงานหนักนะครับผมงานหนักก็จะมีให้เลือกระหว่างโบเก่ากับโบใหม่นะครับผม ตัวนี้ใช้เป็นสเต็ปโบใหม่นะครับโบประกอบนะครับผมโบซิ่งนะครับผมสูตรช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผม เสียงก็หวานๆนะครับหอนมันๆนะครับผม ส่วนพละกำลังก็ตามที่เรารีวิวไปนะครับผมแรงเหลือๆนะครับผม high 2ก็ได้ high 1ก็ได้ตบ high 3ก็ได้นะครับผมไขบอลผมเชื่อว่าถ้าเป็นเจ้าของรถครับวิ่ง high 3ได้แน่นอนนะครับผม โอเคถ้าสนใจก ก็ติดต่อเข้ามาครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมขอบคุณครับ